สวัสดีครับ วันนี้พามาเลี้ยงควายยามเย็น หลังจากกินหญ้าทุ่งนา ครับ ตามธรรมชาติ ขึ้นมาก็กินฟางนะครับ ที่กองไว้ให้กิน นี่นะครับ เนื่องจาก ตอนนี้หน้าแล้ง หญ้าก็ไม่มีนะครับ เราต้องอาศัยกินฟาง นี่นะครับรุ่นรุ่นสาว รุ่นแม่สาว